ครับนะครับผู้ใดบ่เคยมาทดลองเนี่ยเพิ่นว่าแซ่บอร่อยนะครับนี่นุ่มกรอบนะครับนี่ปลาหมึกนะครับใต้พี่น้องเบิ่งนะครับผู้เที่ยวมาเที่ยวกันเที่ยวงานนะครับ ครับอันนี้ก็สุดยอดนะครับ นี่มะม่วงนะครับนี่ แม่ค้าก็บ่เคยเห็นหน้าดอกแต่ว่าคล้ายๆคุ้นๆอยู่ครับเนี่ย
เออแม่ค้าคุณคุณ
อร่อยสุดยอดนะครับนี่เนี่ย
อ่า
ลูกชิ้นก็อร่อยนะครับนี่ไทยพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ สุดยอด
อ่ะอันนั้นสาวน้อยเนี่ยอันนี้สาวใหญ่
ครับนี่ อันนี้มะม่วงนะครับนี่
mango mango
สุดยอดแมงโก้นะครับนี่
mango สิบบาทค่ะ
นี่ครับ
สองขวดนะคะใส่ถุงไหม
ไทยพี่น้องเบิ่งนะครับนี่อร่อยนะครับ
สองขวด ไปแล้ว
เออเป๊ปซี่ก็มีนะครับนี่น้ำดื่ม
จ้า
นี่นะครับ
ขี้เอเตอร์มือใหม่เนี่ย
น้ำสดก็มีนะครับนี่
น้ำสด
เออน้ำบ่ได้แช่ก็มีครับผู้ใดบ่อยากเย็น
ขอบคุณค่ะแม่เข้าใจไปเสร็จแล้ว
อันนี้แม่ค้าเพิ่นว่าสุดยอดน้ำดื่มบริสุทธิ์นะครับนี่
จ้า พ่อมากับไผนี่ ฮะ
มากับไผกับผู้เดียวนี่ละ
ว่าสั้นบอก
ว่าท่านละครับ ครับไทยพี่น้องก็เบิ่งนะครับนี่ผู้มาเที่ยวการเที่ยวงานนะครับผู้หิวนะครับนี่ อันนี้เพิ่นก็ว่าสุดยอดนะครับนี่อาหารนะครับ เครื่องดื่ม อันนี้ลูกชิ้นหนึ่งนะครับนี่
อ่า จ้า
อันนี้เพิ่นว่าแม่ค้าเพิ่นว่าสุดยอดดังในอำเภอโพนวิสัยนะครับนี่ นะครับนี่
มาเด้อมาเด้
ถ้าผู้ใดบ่เคยก็มาลองเบิ่งนะครับนี่
อ
สุดยอดแม่ค้าเพิ่นว่านะครับนี่
จ้าแซ่บแซ่บจ้า
ผมลองเบิ่งแล้วผมก็ว่าแซ่บอยู่ แต่ว่าผู้อื่นสิว่าอย่างไรก็ว่านำเด้อ นะครับมาเที่ยวกันเที่ยวงานมื้อนี้คำเสนนะครับมาเลยครับมื้อนี้บ่ผิดหวัง
สิบบาทเลยค่ะ มีอันนี้ยี่สิบแล้วนี่ห้าบาท
อันนี้ก็สุดยอดคือกันแม่ค้าเพิ่นว่านะครับนี่ ใช่พี่น้องเอาเบิ่งผู้เพิ่นหิว
ฝ่ายตัน
เออผู้เพิ่นหิวนะครับ
อันนี้บอกค่ะ
อันนี้เป็นผลไม้นะครับอันนี้ลูกชิ้น
เอารวมกันไหมใส่
อันนี้เป็นของเด็กน้อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ